มาถึงคราวชิม
ชิมดู
คั่วผัดเผ็ดงูป่า
กูรุดหมอกูนี่ กดจองดูปูนี่ อันนั้นดมปูเดี๋ยวกินดำทำไม ดมปู กดจองเลยว่ะ
เฮ้ยหนุ่ม กินปุ๊บขนลุกเลยเฮ้ย กินไอ้คั่วงูอะ เออ ขนลุกเลย
สระเลย กูปรีนู้นนะ វាផ្អើលគូចេញមកហ៎ អេង ឡៃតែមើលគូផង ឡើង
ผัดใส่
អាគូ
กะเพรา กะเพราควายนะ กะเพราควาย
เนี่ย ឯងចងទៅមកខាង អូ លូតខាមទៅនោះមែន ចងដើមយូខាង គឺ
ทีมงาน
ទៀតទឹកក្ដួងเลยว่ะ ทำไส้
ถ้ามีขับรถมาก็ดีนะ
ทำไส้
โอ้ย อาเรนจับหมู
ทีมงานบ้านเอง
โอ้ย โอ้ย อาเรนจับหมู อาเรนไม่เห็นจับ
ไม่ทีมงานบ้านเอง มันทีมงานบ้านเอง
บ้านเอง เอง เองไง
บ้านเอง เนี่ย เหรอ เนี่ย ดูใกล้ๆ เลยครับ นี่
ทำเงากู
กัดไป
เอ็งจองทุกอย่างเลย กวดละ
แซ่บ แซ่บ แซ่บเป็นหยัง
ลูดลองหมด
ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ